Climax สุดยอดนวัตกรรมใหม่ของการบำรุงสุขภาพสำหรับท่านชายนำเข้าจากประเทศเยอรมนีพร้อมแล้วที่จะทำให้คุณถึงจุด Climax ทุกสนามรบด้วยยอดขายอันดับหนึ่งถล่มทลายจากประเทศเยอรมนีปฏิวัติความเป็นชายให้สมชายชาตรีพร้อมออกศึกทุกค่ำคืนด้วยผลิตภัณฑ์ Climax ผลิตภัณฑ์ที่ทำให้คุณมีเซ็กส์ได้แบบ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Sex Story ค่ะ พบกับขวัญข้าวค่ะ
ครับ และผมมิสเตอร์ฮีนั่นเองครับกับเรื่องราวดีๆ
อ่า
ที่เรานำมาฝากท่านผู้ชมกันนะครับ ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวของคุณสุภาพบุรุษนั่นเอง
ถูกต้องนะคะ
นะครับ ก็ต้องบอกน้องขวัญจริงๆนะปัจจุบันนี้นะครับ เรื่องของเทคโนโลยีนะครับ เจริญ
ค่ะใช่
ก้าวหน้าเร็ว
ถูกต้อง
ความเครียดตามมา
ใช่
โรคภัยไข้เจ็บตามมา
ถูก
โดยเฉพาะคุณผู้ชายปัจจุบันนี้สังเกตได้ว่าโรคต่างๆที่เกิดขึ้น มันมาเป็นแพ็คจริงๆไม่จะเป็นในเรื่องของโรคเบาหวานต่อมลูกหมาก
ถูกต้องค่ะ โรค ใช่ ถูก
นะฮะ แล้วก็
นั่งรถนานๆไงใช่ไหมพี่อ่า
ไขข้อไขข้ออ่าไขข้อกระดูกอักเสบก็มี
ใช่ ไม่ค่อยได้ขยับ ไม่ค่อยได้อะไรพวกนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ แล้วเรื่องของระบบเลือดในร่างกายนะครับเป็นปัจจัยที่สำคัญมากเลยสำหรับคุณผู้ชาย
อ่า
เพราะว่าอะไร เลือดนะครับไปหล่อเลี้ยงส่วนต่างของร่างกาย
อืม
แล้วก็ร่างกายจะดีจะสึกหรอ
อื
หรือจะมีปัญหาต่างๆนานาแล้วเนี่ยต้องบอกว่าอย่างแรกเลยคือเรื่องของเลือดเลย
ม อ๋อค่ะใช่เพราะว่ามันเกี่ยวกับความสมมันเกี่ยวกับเอ่อช่วยในเรื่องสมดุลร่างกายทั้งหมดเลยใช่ไหมคะปรับจะไหลเวียนเป็นยังไงดีไม่ดีติดขัดยังไงก็คือมาจากเลือดล้วนๆเลย
ครับ ครับ แล้วก็เรื่องของการปวดเมื่อย เรื่องของไมเกรนเนี่ยต้องบอกว่าเป็นกันเยอะมาก
อ่าค่ะ
เมื่อก่อนเนี่ยไมเกรนเนี่ยต้องบอกพอเป็นปึ้งปุ๊บหนึ่งละพารามานะครับเรื่องของยาปฏิชีวนะก็ตามมา
อ่า ใช่สารเคมี
ส่งผลอะไรกับร่างกายเราเมื่อทานเข้าไป่เยอะแล้ว
ใช
มันก็จะไปตกอยู่ที่ตับไตม้ามปอดหัวใจตามมาอีกหนึ่งเรื่องแล้วมะมามะเร็งมาอีก
ใช่ มาเล็กใช่ <laughs> เลงนะยังไม่ยิงนะพี่
เออแล้วไอ้พวกนี้ต่างๆนานาเนี่ยเมื่อมันเป็นในระยะเวลาที่ยาวนานมากแล้วนะครับ
นะ ค่ะ
มันจะส่งผลเรื่องราวของสมรรถภาพทางเพศ
อ่าใช่อันนี้กลายเป็นจุดใหญ่ไปเลยนะจากอะไรกันเล็กๆน้อยๆจุกๆจิกๆมาก็กลายเป็นเรื่องใหญ่ไปแล้วเรื่องใหญ่คือเรื่องของอ่าเรื่องของทางเพศโดยตรงเลย
ใช่ ถูกครับ นั่นคือเป็นปัจจัยภายนอกแค่นั้นเองนะครับ
ใช่ค่ะ
ทีนี้เรื่องของสรีระที่มันมาพร้อมกับเราเองนะครับ ในร่างกายเรื่องของนกเขาเล็กกว่าปกติตามกว่าเกณฑ์มาตรฐาน
อ่า ไม่ขัน ไม่ตื่นปลุกเท่าไหร่ก็ไม่ตื่นเห็นนู่นเห็นนั่นเห็นนี่บางคนค่ะดูหนังโป๊แล้วทำทุกสิ่งทุกอย่างแล้วผู้หญิงทำให้อุ้ยสารพัดดุบดับไปหมดแต่
อ่า อ่า
นอนแน่นิ่งเนียนยาวไปเลย
แสดงว่าประสบการณ์ส่วนตัวหรือเปล่าเนี่ย
ก็มีนะพี่แล้วก็แบบเคยเจอแล้วก็เพื่อนๆแบบมานั่งคุยแหมพี่ค่ะผู้หญิงเวลาอยู่ด้วยกันเนี่ยมันก็ต้องมีบ้างพูดคุยแบบอุ๊ยตายแล้วฉันไม่ชอบบางคนแบบว่าอุ๊ยฉันไม่ชอบเลยแฟนฉันเป็นอย่างงู้นอย่างนั้นอย่างนี้ทำยังไงก็ไม่แข็งทำยังไงก็ไม่ตื่นปรากฏว่าไปเจอเด็กค่ะอายุยี่สิบยี่สิบเอ็ด
เป็นไงอ่ะ
ฟิต ฟิตเปี้ยปึงปังแต่ถ้าเมื่อไหร่ได้ดื่มเหล้าเข้ามาแล้วยี่สิบยี่สิบเอ็ดเอาไม่อยู่ค่ะ
อื
ไม่ขึ้นเหมือนกัน
ม ปัญหาที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนะครับต้องบอกว่า Climax ของเราเอาอยู่เพราะว่าไคลแม็กเนี่ยเป็นสมุนไพร
อ่า
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับในนี้มีส่วนประกอบมากมายเลยมีทั้งเบต้าแคโรทีนนะครับที่ช่วยเรื่องของการปรับสมดุลของร่างกายแล้วคุณผู้ชายบางคนบอกว่าเฮ้ยเรากินสารเคมีตกค้างเต็มไปหมดเลยเนี่ยตัวนี้เมื่อทานเข้าไปแล้วเนี่ยมันจะทำการดีท็อกซ์สารพิษร่างกายออกให้ตลอดช่วยเรื่องอะไรอ่ะหนึ่งเพศสัมพันธ์ดีนะครับเรื่องของว่าเพศเนี่ยมันจะโตขึ้นโตขึ้นโตขึ้น
ค่ะ อืม อ๋อ อ่าค่ะ โหอันนี้สำ
และโตอย่างต่อเนื่อง
สำคัญมากเลยนะพี่พี่รู้ไหมผู้หญิงเนี่ยเป็นอะไรที่แบบว่าจี๊ดมากผู้ชายถ้าเกิดแบบเปิดออกมาแล้วมันเหลือสองนิ้วอย่างเงี้ย
เออ สองนิ้วคืออะไรนี่เหรอสองนิ้วจิกเลนด้วน
ฮะ อุ้ย สองสองบางทีสองนิ้วครึ่งก็ไม่ไหวนะพี่ขอให้มันออกไปนิดนึงอะแหมได้ยินผู้หญิงบางคนพูดว่าอุ้ยเจอเก้านิ้วทุกคนนี่ตกใจลูกตาตื่นเลยนะคะเพราะฉะนั้นอายมากเลยนะถ้าเราจะต้องบอกว่าแฟนเราหรือว่าคนที่เราไปมีเซ็กไปเอา featuring กับเขาเนี่ยมันมีอยู่แค่สองนิ้ว
อืมจริงๆแล้วเรื่องราวของประสิทธิภาพต่างๆของ Climax เนี่ยนะครับสามารถตอบโจทย์ได้ทุกๆเรื่องราวเลยที่เราได้พูดคุยกันโดยเฉพาะเรื่องของเอ่อไม่ว่าจะเป็นเพศสัมพันธ์เรื่องของอวัยวะเพศต่างๆนะครับเรื่องของเซ็กส์นะครับตัวนี้เองเนี่ยนะครับสมุนไพรภายใต้ผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยนะครับจะช่วยสร้างเชื้ออสุจิด้วย
ค่ะ อืม ค่ะ อ๋อใช่เพราะว่าผู้ชายบางคนเนี่ยเวลาหลังเนี่ยเอาน้ำไปไหนล่ะหายไปแล้ว
อ่า
ไม่รู้ไม่รู้ว่าอันไหนคือน้ำหล่อลื่นไม่รู้อันไหนคือน้ำอสุจิเลยนะบางคนน้อยมากพี่
ครับ ใช่ครับ ใช่และอสุจิเนี่ยเชื้อมีผลเหมือนกันเพราะว่าอย่างบางคนผู้ชายเนี่ยนะครับอยากจะมีลูกอยากจะมีครอบครัว
อืม ค่ะ ค่ะ
แต่ผลปรากฏว่าอสุจิของเราเนี่ยไม่แข็งแรงไม่ได้มีการบำรุงไม่ได้มีการดูแลเขานะครับ
อ่า
Climax สามารถตอบโจทย์ได้หนึ่งเม็ดเนี่ยต้องบอกว่าเอาอยู่ในทุกเรื่องราวสำหรับคุณผู้ชายเลย
อือหือแล้วได้ข่าวว่าระยะเวลาแป๊บเดียวเองนี่พี่ขึ้นแล้วอะ
ใช่ฮะ ใช่จริงๆแล้วตัวนี้เองเนี่ยนะครับสรรพคุณของเขาเนี่ยรับประทานแค่วันละหนึ่งเม็ด
อ่า
ก็เอาอยู่ละหนึ่งเม็ดนั่นคือหมายถึงว่าเรารับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับครึ่งชั่วโมงนะครับเริ่มออก
อืม ออกฤทธิ์ออกผล
ฤทธิ์ ใช่แล้วครับ
จะมีอารมณ์แบบไปหื่นอะไรอะไรขนาดนี้เลยไหมพี่
ไม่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 
ไม่
ตัวนี้ไม่ใช่ยาปลุกเซ็ก
อ๋อ
ไม่ใช่ทานเข้าไปแล้วก็เฮี้ยนก็หือรือเลยแต่ตัวนี้รับประทานเข้าไปแล้วจะช่วยทำให้ร่างกายของเรามีการปรับสมดุล
อืม อ๋อ
นะครับแล้วก็ทำให้อวัยวะเพศต่างๆของเราที่มีปัญหาอยู่เนี่ยมันแก้ปัญหาตรงจุดเลยอย่างบางคนบอกว่าโอ้ยมันเล็กมากแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะขยายได้มันควบคุมไม่ได้มันมีเซ็กแล้วมันก็ไม่มีความสุข
อ๋อ อืม
ปัญหาต่างๆนานาเหล่านี้มันตอบโจทย์ได้หมดเลยแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้นะครับผมมีข้อมูลในเชิงลึกเกี่ยวกับ Climax มาฝากท่านผู้ชมกันครับ
Climax ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่จะทำให้คุณลืมทุกผลิตภัณฑ์สำหรับท่านชาย ทุกตัวที่เคยผ่านมา ลองใช้มาตัวแล้วตัวเล่าก็ยังไม่หาย ทำยังไงก็ไม่ดีขึ้น ตอนนี้ถึงจุด Climax แล้ว กับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชาย Climax ผลิตภัณฑ์ที่จะเข้ามาช่วยตอบโจทย์ทุกปัญหาเรื่องเพศของคุณผู้ชาย เปลี่ยนคุณให้เป็นประดุจดังอาชาออกศึก รับประทานเพียงเม็ดเดียวได้ผลยาวนานถึงสามวัน ทำให้คุณมั่นใจในความเป็นชาย พร้อมออกศึกในทุกสนามรบ ด้วยยอดขายอันดับหนึ่งในประเทศเยอรมนี การันตีด้วยการรับรองมาตรฐาน Premium Quality และ Best Price Guarantee จากประเทศเยอรมนี คุณจึงมั่นใจในคุณภาพว่าสะอาด ปลอดภัย ไม่มีสารตกค้างหรือผลข้างเคียงแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับและนั่นคือสรรพคุณในเชิงลึกเลยนะครับของเจ้าตัว
อ่ะ
Climax ของเรานั่นเองครับน้องขวัญครับ
ใช่ไหม คลายจนถึงจุดสุดยอดแน่ตามชื่อจริงๆนะคะพี่อิน
<laughs> ใช่แล้วครับแต่ว่าต้องคลายอย่างมีความสุขด้วยนะ
ถูกต้องพี่อินคะและนอกจากนี้นะเจ้าตัว
อ่า
Climax ของเราเนี่ยยังมีสารอีไพเดียมอะคาลีนด้วย
ครับ
อ่าไปช่วยสร้างน้ำเชื้ออสุจินะคะให้เชื้ออสุจิเนี่ยแข็งแรงทำให้คนที่แบบมีบุตรยากเนี่ยก็มีบุตรง่ายขึ้นอ่า
อืม ไปแก้ปัญหาตรงจุดเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเรื่องของการมีบุตรยากปัจจุบันนี้เปอร์เซ็นต์ก็สูงขึ้นเหมือนกันสาเหตุเกิดจากอะไรขวัญความเครียดอืม
ถูกต้อง เยอะ ใช่ เครียดนะปัญหาหนักจริงๆพี่เรื่องเรื่องการเครียดหรือมลพิษทางอากาศเนี่ยพอมีผลกระทบตรงนี้ปั๊บเครียดนอนไม่หลับทำแต่งงานไม่สนใจลูกเมียไม่สนใจอะไรปั๊บทีนี้
ใช่
เกิดอาการแบบว่าอสุจิอ่อนแอนะน้ำเชื้อไม่ไม่มีการทำงานเขาเรียกว่าอะไรนะเอ่อจากต่อมลูกหมากของผู้ชายใช่ไหมคะ
ครับ ครับผม
อ่าเกิดการไม่ผลิตน้ำเชื้อเกิดการที่แบบว่าเอ่อนอนหลับดีกว่า
<laughs> ไม่มีพอไม่มีเรื่องเซ็กปุ๊บแล้วเนี่ยมันจะส่งผลกระทบกับเราละฉะนั้นเรื่องของบนเตียงเนี่ยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญสูงมากและมันหนีไม่พ้นเนี่ยเขาบอกว่าปัจจัยสี่เมื่อก่อนเป็นเรื่องที่สำคัญแต่พี่ว่าเรื่องของการมีเซ็กก็เป็นเรื่องที่นำมาเรื่องต้นๆนะไม่ใช่ไปอยู่เรื่องที่สี่ละ
<laughs> นอนหลับดีกว่า ใช่ ใช่ค่ะ เป็นปัจจัยห้าแล้วนะ เป็นปัจจัยห้านะแต่ว่าดันมาเป็นอันดับต้นๆเลยแหละพี่จริง
<laughs> เออ ใช่เพราะปัญหาตรงนี้เกิดขึ้นแล้วเนี่ยมันจะมีปัญหาอื่นตามมาในครอบครัวอีกเยอะมากจริงๆนะครับ
ๆใช่ ก็พี่พี่คิดดูสิคือผู้ชายนะจะบอกว่ารวยแค่ไหนนะแต่ถ้าเกิดเรื่องเซ็กของคุณเสื่อมเนี่ยก็จบนะผู้หญิงก็หายเหมือนกันแล้วผู้ชายนี่ต่อให้หล่อเลิศเลอ perfect แค่ไหนนะแต่ถ้าหากว่ามันมีอันเล็กอยู่นิดนึงเนี่ยแล้วก็แบบว่าไม่แข็งอีกต่างหากอ่อนแออีกต่างหากมีลูกยากอีกโอ้ย
ครับ
พอเถอะหนูไปหาใหม่
ครับ นอกจากสรรพคุณแล้วเนี่ยนะครับยังมีอีกหนึ่งตัวที่ช่วยเรื่องของ F Radis C นะครับซึ่งตัวนี้จะช่วยเรื่องของการกระตุ้นความต้องการทางเพศด้วย
อ๋อกระตุ้นหื่นเหรอคะ
ไม่ใช่ <laughs> คือตัวนี้จะไปทำการปรับสมดุลของร่างกายทำให้เราเนี่ยเรื่องของเพศของเราบางทีแบบบางทีมันไม่ค่อยที่จะเหมือน
อ๋อ
featuring แล้วมีความสุขแต่ว่าสารตัวนี้เมื่อเข้าสู่ร่างกายแล้วเป็นสารที่เกิดขึ้นจากธรรมชาติด้วยไม่ใช่สารเคมีมาจะทำการปรับสมดุลของร่างกายเราและจะเป็นการปรับแบบยั่งยืนไม่ใช่ว่าปรับปุ๊บแล้วก็
อ๋อ อื ม
เหมือนกับเคมีอ่ะ
อ๋อ
สารเคมีเนี่ยมาเข้าสู่ร่างกายมันจะไปตรงจุดปุ๊บแล้วมันก็จะหายไปแต่ว่าตัวสมุนไพรเนี่ยเมื่อเข้าสู่ร่างกายปรับสมดุลแล้วเนี่ยมันจะอยู่กับเราอย่างยั่งยืนด้วย
ค่ะ อ่า อ๋ออย่างนี้ก็คือยิ่งยิ่งกินมากก็ยิ่งดีกับตัวเองมากขึ้น
ใช่ครับเป็นประโยชน์กับร่างกายของเราด้วยเพราะเจ้าตัว
อ๋อ
Climax ตัวนี้เองเนี่ยนะครับต้องบอกว่า วันนี้ขวัญมานั่ง talk กับพี่ฮีนเนี่ยนะครับเราจัดโปรโมชั่นเต็มที่ไปเลยน้องขวัญ
ใช่ค่ะ อุ๊ยวันนี้โปรโมชั่นสุดยอดมากพี่ยีนปกตินะคะราคา
ครับ
สามพันเก้าร้อย บาทหนึ่งกล่องนะแต่ตอนนี้นะคะในรายการนี้เฉพาะท่านผู้ชมที่ดูรายการนี้เท่านั้นเราจัดกันเต็มที่เลยนะต้อนรับปีใหม่ด้วย สองพันห้าร้อย บาทใครบอกว่ามีคุณพ่อคุณแม่พี่ชายน้องชายอะไรทุกอย่างก็แล้วแต่แม้แต่แบบว่าเอ่อคนที่แบบเป็นโรคใช่ไหมคะเอ่อเบาหวานหรือว่าจะเป็นพวกต่อมลูกหมากเนี่ยก็ทานได้ด้วยถ้ารู้ว่าญาติของคุณหรือคนรอบข้างของคุณเนี่ยเป็นโรคแบบนี้อยู่นะคะก็ซื้อไปฝากเป็นของขวัญวันปีใหม่ถือว่าช่วยเรื่องเรื่องสุขภาพได้ด้วย
ครับ ใช่และสามารถโทรศัพท์เข้ามาตามเบอร์ที่ขึ้นในขณะนี้นะครับเรามี call center ให้นอกจากปัญหาที่น้องขวัญบอกแล้วว่าจะเป็นหาเรื่องขนาดเล็กนะครับกว่าเกณฑ์มาตรฐานเรื่องของล่มปากอ่าวอวัยวะเพศไม่แข็งตัวหรือมันเล็กเกินกว่าที่เราจะอยากได้นะครับก็ต้องบอกว่า
ใช่ ค่ะ ใช่ เขาเรียกว่าเล็กไม่ให้อภัย
หนึ่งเม็ดเท่านั้นเลยนะครับหนึ่งเม็ดเองนะครับ
<laughs> อืม
Climax เราเนี่ยเอาอยู่จริงๆแล้วก็ต้องบอกว่าโปรโมชั่นที่น้องขวัญนำมาฝากวันนี้เป็นโปรโมชั่นสำหรับสามสิบสายแรกเท่านั้นเองหมดตรงนี้ปึ้งปุ๊บไปเจอราคาเต็ม
ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
สามพันเก้าร้อย เลยนะ
ถูกต้องแต่พูดถึงคุ้มสุดๆเลยนะพี่ไม่ว่าจะราคา
นะฮะ ฮะ
สองพันห้าร้อย หรือ สามพันเก้าร้อย เนี่ยขวัญข้าวบอกเลยว่าคุ้มคุ้มคุ้มเวอร์อะพี่
ครับ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าในหนึ่งขวดเนี่ยมันทานได้ทั้งหมดหนึ่งเดือนมีสามสิบแคปซูลเลย
ใช่ ใช่ยิ่งทานยิ่งดีสารเคมีก็ไม่ตกค้างอู้ยกินแล้วก็ฟิตแข็งปึงปัง Climax คลายไปจนถึงจุดสุดยอดเลย
คุณน้องที่เราคุยไปทั้งหมดเนี่ยมันเป็นเพียงแค่น้ำจิ้มเท่านั้นเพราะเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะมาเจาะลึกกันต่อว่า
ฮะ
Climax ช่วยอะไรคุณผู้ชายได้อีกช่วงนี้เราพักกันก่อนสักครู่เดียวครับ
Climax ปฏิวัตินวัตกรรมใหม่ของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสำหรับท่านชาย ด้วยส่วนผสมของสมุนไพรที่เข้มข้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาทุกเรื่องสุขภาพที่คุณผู้ชายเป็นกังวล ไม่ว่าจะเป็นลมปากอ่าว นกเขาไม่ขัน ปอดบวมเปียกเป็นมะเขือเผา รวมถึงปัญหาโรคต่างๆ ที่ส่งผลทำให้เกิดความเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ อย่างโรคเบาหวาน โรคความดันสูง โรคหัวใจ รวมถึงป้องกันและลดโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นโรคมะเร็งต่อมลูกหมาก ทุกปัญหาเหล่านี้ ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร Climax ช่วยคุณได้
ครับกลับเข้ามาสู่ในช่วงที่สองของรายการกับ Climax ของเรานั่นเองนะครับก็ต้องต้องบอกว่าเป็น
ถูกต้องค่ะ
sex story ที่คุยกัน่ไปแล้วเนี่ยนะครับมีแต่ความสุขมีแต่รอยยิ้มเพราะว่าเป็นการป้องกันเรื่องราวของเตียงหักเรื่องราวของครอบครัวแตกแยกได้เป็นอย่างดีเลยน้องขวัญ
ใช ใช่ ไม่มีเตียงหาตอนนี้เราจะเหลือแต่เตียงโยกใช่ไหมพี่
<laughs> โยกกันทั้งวันน่ะ
<laughs> ใช่ไหม โยกอย่างเดียวเลยตอนกลางกลางค่ำกลางคืนกลับมาไม่ต้องแบบว่าไอ้ประเภทว่าง่วงเหงาหานอนนั่งหน้านี่คือก็หมดตอนนี้ไม่มีแล้วต่อไปเราก็ไปนั่งโยกเตียงเดียว
อ่า ครับ <laughs> เพราะว่าหนึ่งเม็ดเนี่ยนะครับต้องบอกว่า Climax เนี่ยเอาอยู่นะครับแล้วอยู่แบบยั่งยืนจริงๆนะครับคือปัญหาต่างๆที่มันเกิดขึ้นกับคุณสุภาพบุรุษ
ใช่นะ ค่ะ
นะครับเป็นปัญหาเรื่องของเพศเรื่องของเซ็กเรื่องของไซส์เรื่องของขนาดเองเรื่องขอ่งโรคต่างๆที่เกิดขึ้นปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าเมื่อมันโรคมันเจริญขึ้น
อืม ใช ค่ะ
โรคมันก็มาเพราะความเจริญนั่นแหละอืม
ใช่ โรคเยอะขึ้นก็โรคเยอะขึ้นเนาะพี่เนาะแต่อันนี้ก็ถือว่าเป็นอะไรที่แบบว่าเซ็ก
ใช่ ฮะ
unlimit จริงๆเนาะมันเป็นเซ็กที่แบบว่าเซ็กมียาวนานต่อเนื่องแต่ว่าไม่ได้เรียกว่าหื่นนะเขาเรียกว่าเหมือนกับว่าพอเราไปเห็นอะไรเห็นเนื้อเสื้อพงเสื้อผ้าว่าแบมแบมของแฟนเราก็จะมีความรู้สึกอยากได้ต้องการกระตุ้นกันขึ้นมาเนาะ
ครับ อืม
นอกจากตรงนี้นะคะจะบอกว่าตัวยา Climax เนี่ยนะคะที่ว่ามีการกระตุ้นทางเพศเกิดขึ้นเนี่ยเนื่องจากว่ามีตัวยา aphrodisiac นะคะซึ่งเป็นตัวกระตุ้นความรู้สึกทางเพศซึ่งทำให้ปรับสมดุลของร่างกายทำให้ผู้ชายรู้สึกว่าแมนขึ้นเป็นลูกผู้ชายขึ้นเซ็ก
อ่า
unlimit แกร่งประดุจดังอาชาพังอาจโอ้ยสุดยอดจริงๆนะคะเพราะว่า
<laughs> เป็นไงล่ะ
Climax ของเราเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่นำเข้าจากประเทศเยอรมนีนะคะแล้วก็ได้รับมาตรฐานนะคะจาก จี เอ็ม พี ด้วยโอ้โห
ครับต้องบอกว่าจี เอ็ม พี เป็นมาตรฐานสากล
ใช
นะครับในเรื่องของการผลิตนั่นเองฉะนั้นตรงนี้รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับต้องบอกว่าสบายใจได้จริงๆและสามารถตอบโจทย์คุณผู้ชายในทุกๆเรื่องราวที่เรากำลังประสบปัญหาอยู่ในขณะนี้
่ ใช่ ใช่แล้ว
นะครับอย่างเอาง่ายๆขวัญ
ค่ะ
ไม่ทันลึกนะทุกคนเคยดูอยู่แล้วแหละ
ค่ะ โอ้ยได้พี่
เราเคยเราเคยดูหนัง X
เออใช่พี่ค่ะอุ้ยหนูเมื่อก่อนหนูดูหนังเอ็กนะจะบอกว่าเห็นแล้วแบบอุ้ยฝรั่งนี่ยาว
อืม
ใหญ่
อืม
ขาวอวบแต่ว่าไม่แข็ง
เออ เออ
เออแต่ตอนนี้
แต่ตรงเนี้ยเป็นยังไงบ้างอะ
แข็งค่ะ ไม่ใช่อะไรนะพี่ เรื่องของเรื่องเนี่ยมันต่อเนื่องมาจากว่า Climax ของเราเนี่ยยอดขายเนี่ยเป็นอันดับหนึ่ง นี
ครั่บ
จากสากลค่ะ
ฮะจริงๆแล้วต้องบอกว่าเป็นสินค้าที่ได้รับความนิยมที่เยอรมันนะครับแล้วก็ บี จี เอ็ม พี รองรับอย่างถูกต้องใช่รับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยไม่ต้องกลัวนะครับเรื่องของสารเคมีตกค้างต่างๆเลยเพราะตัวนี้เนี่ยเป็นสมุนไพร
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ จริงๆและที่ขวัญบอกไปแล้วว่าเรื่องของเพศเรื่องของความใหญ่จริงๆแล้วมันใหญ่แล้วถ้าเกิดมันไม่แข็งมันก็ใช้งานไม่ได้
ถูกต่อให้คุณใหญ่ต่อให้คุณอะไรแค่ไหนถ้าไม่แข็งก็จบเหมือนกันค่ะ
ครับแล้ววันนี้ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่ชมรายการอยู่มีปัญหาอย่างที่เราได้พูดคุยกันไปตั้งแต่ต้นรายการเนี่ยผมว่าในหนึ่งเคสเนี่ยต้องตรงกับตัวท่านอย่างแน่นอนบางคนบอกว่าอย่างเด็กๆกินได้ไหมก็คือถ้าเกิดวัยเลขยี่สิบขึ้นแล้วเนี่ยบางคนบอกว่าอุ๊ยมันอสุจิมันน้อยจังของเรายังไม่ไม่ใหญ่เลยกับเพื่อนเขาอะไรอย่างเงี้ยสามารถทานได้นะครับเพราะว่าเป็นสมุนไพรมีความปลอดภัยสูงมากแล้วในหนึ่งขวดเนี่ยนะครับรับประทานได้ถึงหนึ่งเดือนด้วยกันข่วัญจัดโปรโมชั่นหนักๆหน่อยสิ
ค่ะ ใช่ อ่าค่ะ ใช่ ใช โปรโมชั่นหนักๆนะ เอาหนักขนาดไหนอะพี่หนักเลยนะ
ฮะ อ่า
หนัก สามสิบ สายนะคะสามสิบ
อ่า
สาย วันนี้นะคะ จากราคากล่องละ สามพันเก้าร้อย บาทนะคะ สามสิบ สายแรกนี้เท่านั้นนะคะ ให้ สองพันห้าร้อย บาทนะคะ จัดหนักมาก
ใช่ เราจัดหนักแบบนี้เลย
จริงๆเนี่ยหนูหนูพยายามที่จะ present มากเลยนะ ที่หนูบอกว่าหนักแบบไหนคือแบบเนี่ยหนูพยายามที่จะแบบ
<laughs>
present มากเลยว่ามันหนัก่จริงๆหนัก
อา ต้องจัดหนักแบบนี้ท่านผู้ชมครับแล้วต้องบอกว่าสามสิบสายนะครับโทรกิ้งหนึ่งก็จะหมดแล้วตอนนี้ขณะนี้ได้ยินอยู่
มาแล้วค่ะมาแล้ว
นะครับดังกันมากเลยฉะนั้นอย่าช้าดูเราสองคนแล้วคิดตามแล้วยกโทรศัพท์เลยแล้วก็สามารถโทรศัพท์เข้ามาได้ซึ่งตอนนี้เรามีเบอร์ call center ขึ้นให้อยู่ในขณะนี้ด้านล่าง
ใช่ พี่ๆเริ่มรับโทรศัพท์แล้ว
นะครับโทรศัพท์เข้ามาได้เลยนะครับและสามารถสอบถามข้อมูลก็ได้นะครับว่าข้อมูลในเชิงลึกเป็นอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องบอกว่าย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรโมชั่นของเราคือ
ค่ะ
สามพันเก้าร้อย บาทโปรโมชั่นเหลือแค่ สองพันห้าร้อยบาทแล้วก็จัดส่งให้ฟรีด้วย
ห้าร้อยบาท ถูกต้อง
ทานได้หนึ่งเดือนเพราะว่าหนึ่งเม็ดเอาอยู่
เอาอยู่ค่ะ เอาอยู่ตั้งแต่ สามสิบ นาทีแรกเลยค่ะ นะเอาอยู่แน่นอนแล้วก็อยู่เอาไปเรื่อยๆ
<laughs>
นานเลยบอกแล้วว่า sex unlimited จริงๆอ่า
ถูกต้องแล้วนะครับฉะนั้นเรื่องราวตรงนี้ที่เราได้พูดคุยกันเป็นเรื่องราวที่ใกล้ตัวมากเราอย่ามองข้ามเพราะว่าเป็นเรื่องที่มีความสำคัญกับตัวเราเองและบางทีเราผู้ชายเนี่ยบางทีเราไม่ได้มาคิดถึงตัวเราเองไง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับเราไปคิดถึงคนอื่นไปไปคิดถึงครอบครัวหรือไปคิดอะไรต่างๆนานาแล้วเนี่ยบางทีปัญหาตามมาเหล่านี้เนี่ยมันเป็นปัญหาที่เกิดขึ้นแล้วก็เป็นปัญหาเรื้อรัง
ค่ะ ใช่ ใช่
แต่ว่าในเรื่องราวเชิงลึกของตัวสินค้านะครับยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกหลายๆประเด็นเลยซึ่งตัวนี้
ถูกต้องค่ะ
ผมมี วี ที อาร์ มาฝากท่านผู้ชมกันด้วยครับ
ไปชม
Climax ผลิตภัณฑ์บำรุงสุขภาพสำหรับท่านชายยอดขายอันดับหนึ่งจากประเทศเยอรมนี รับประทานเพียงเม็ดเดียว ผลลัพธ์สุขภาพดีจะอยู่กับคุณได้นานถึงสามวันทำให้คุณและคู่รักมีเซ็กได้แบบ unlimit ฟิตอึด ทน นานดังอาชาออกศึก เพิ่มความมั่นใจให้คุณพร้อมทุกสนามรัก Climax รับประทานง่ายเพียงครั้งละ หนึ่งถึงสอง แคปซูล ร่วมกับน้ำอุ่น ตัวยาออกฤทธิ์เร็ว ไม่เป็นอันตรายและไม่มีผลข้างเคียงใดๆกับผู้ใช้ เนื่องจากเป็นสารสกัดจากสมุนไพรธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์
คุณผู้ชมคะกลับมากันแล้วนะคะ เป็นยังไงกันบ้างเมื่อสักครู่นี้นะคะสำหรับ Climax นะ วันนี้เราก็ไปแบบเจาะกันลึกลึกแล้วก็ลึกจริงๆนะคะ เอาละค่ะตอนนี้ได้รับทอของเราสองคนบ้างแล้วค่ะพี่
<laughs> ต้องบอกว่าจริงๆแล้วเรื่องของ วี ที อาร์ เมื่อสักครู่นี้นะครับเป็นเชิงลึกนะครับว่าจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของ Climax เนี่ยนะครับมีสรรพคุณอะไรบ้างนะครับบางท่านบอกว่าเอ๊ะมันทานเข้าไปแล้วมันจะมีสารตกค้างไหมทานเข้าไปแล้วจะโยโย่จะใจสั่นจะนู่นจะนี่จะหน้าตาแดงมันก็ยังหือรือไหมไม่เป็นนะครับเพราะตัวนี้เป็นสมุนไพรร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับทานเข้าไปแล้วนะครับประสิทธิภาพนะครับและคุณสมบัติของเขาเนี่ยนะครับช่วยนะครับไปแก้ปัญหาจุดต่างๆของร่างกายของเราที่มีปัญหาอยู่ได้อย่างยั่งยืน
อ่า ใช่ อือหือ อ่า ค่ะ แล้วก็ยาวนานใช่ไหมอยู่ตลอดไป
นะครับ ถูกต้องเพราะจริงๆเรื่องราวของข้อมูลในเชิงลึกเราทราบไปแล้วและตัวนี้เองอยากขยายนิดนึงขวัญนะครับในหนึ่งขวดเนี่ยนะครับรับประทานได้แล้วเนี่ยหนึ่งเดือนก็จริงนะครับในนี้เองนะครับยังมีเขาเรียกบอกว่ามีเบต้าแคโรทีนซึ่งเบต้าแคโรทีนนะครับจะช่วยเรื่องของการรักษาเซลล์ต่างๆนะครับทำให้เรื่องของสายตา
ค่ะ อ่ะฮะ ค่ะ อ่า อ่าฮะ
ต้องบอกว่าพวกเราเนี่ยพออายุมากขึ้น
สายตาจะยาว
<laughs> เมื่อก่อนดูอ่านอย่างนี้ปัจจุบันนี้ต้องอ่านอย่างนี้ละ
อ่า ใช่ อ่าฮะ
นะครับถ้าเกิดรับประทานเจ้า Climax เข้าไปแล้วเนี่ยนะครับจะช่วยทำให้การปรับสมดุลของร่างกายแล้วเนี่ยมันจะช่วยทำให้ระบบสมองของเราดีขึ้นนะครับสายตาก็ดีขึ้น
อ่า ค่ะ
นะครับไอเนี่ยเป็นผลพลอยได้แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันจะทำไปให้ไอเนี่ยขวัญดูตามดูตามตาพี่ฮินเดเนี่ยมันใหญ่ขึ้นอ่ะ
อ่า มัน ฮ่า
<laughs> แล้วมันใหญ่ขึ้นตรงนี้เนี่ยมันไม่ใช่ใหญ่แบบว่าวันสองวันแล้วหายนะ
นะ อ่าฮะ
เมื่อทานไคลแม็กของเราเข้าไปแล้วเนี่ยมันใหญ่แล้วมันก็ยาวและยาวแบบยั่งยืน
ใหญ่ระยะยาวใช่ไหม อืม อืม
จริงๆแล้วถ้าเกิดทานอย่างต่อเนื่องผมคิดว่าน่าจะหลายนิ้วเลยแหละ
โอ
สอง้ถึงสามนิ้วเนี่ยสบายๆเลยนะขวัญ
งั้นนานทานไปเรื่อยๆนานๆยาวระยะยาวก็ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆสิ
ใช่แล้วจุดหนึ่งนะ
โอ้แม่เจ้า
จุดหนึ่งที่คุณผู้ชายทุกคนกลัวคือเรื่องอะไรรู้ป่ะ
อะไรคะพี่
แก่ก่อนวัยไง
อ๋อใช่สิผู้ชายนี่ไม่ยอมกันเลยนะ
อ่าแต่ว่าตัวนี้นะครับรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะช่วยเรื่องของการชะลอ
อ่า อ่าฮะ
อ่าชะลอการแก่ก่อนวัยแต่ว่าไม่ได้ชะลอเรื่องของการหลั่งนะเพราะรับประทานเข้าไปแล้วเราสามารถจะควบคุมขั้นตอนการทำ
อ่า
featuring ได้อย่างสบายใจเลย
ได้ อ่าใช่เรียกว่ามี timing ในการ featuring กันอ่านะคะเพราะว่านอกจากนี้นะคะในตัวของเอ่อ
อ่า
Climax เนี่ยเรามี phytoadaptogen นะคะซึ่งป้องกันการหลั่งเร็วของผู้ชายนั่นเองหูยพี่เคยเจอนะแบบอะไรก็ไม่รู้ว่าทำไมอะยังไม่ทันผู้หญิงยังไม่ทันเสร็จเลยผู้ชายไปแล้วเนี้ยคืออารมณ์เสียนะพี่หนูก็นอนหันหลังให้เลยค่ะ
ขวัญเคยดู ขอโทษนะเคยดูสุนัขป่ะหันแบบจึ๊ดๆๆแล้วจบอ่ะเออมันไม่นั่น
ฮะ เออจบฮะนอนหันหลังเออนั่นน่ะดิไม่ไหวนะหนูก็เลยทำเหมือนสุนัขไงพี่หันหลังให้มันเหมือนเดิม
เป็นไง
เหมือนกันทุกอย่างเลยค่ะ
อ่าฮะฉะนั้นต้องบอกว่าปัญหาที่เกิดขึ้นต่างๆของคุณผู้ชายตรงนี้ต้องต้องเรียนตรงๆนะครับว่าเป็นปัญหาที่มันเกิดขึ้นแล้วมันสร้างความกดดันมันสร้างการขาดความมั่นใจให้กับร่างกายของเราและกับจิตใจของเรา
อืม ค่ะ แน่นอน
ฉะนั้นทุกทุกปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยต้องบอกว่า Climax เนี่ยเอาอยู่แล้วอยู่จริงๆหนึ่งเม็ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ ช่วยเป็นการเสริมให้ผู้ชายเนี่ยมีพลังทางเพศเหมือนกับดุดเขาเรียกว่าดุดอาชาดุดม้าศึกเลยเพราะว่าอาชายืนนิ่งไม่ได้นะพี่
เออ ทำไมอ่ะ
ก็ยืนนิ่งอะพี่มันแบบตายดิอย่างนี้มันต้องแบบว่าคึกคักขึงขังแข็งแรงพร้อมออกศึกตลอดเวลาอะไรอย่างนี้
อ๋อเข้าใจละ คืออาชาเนี่ยคือกินเข้าไปแล้วเนี่ยต้อง
คึกเหมือนอาชา
ประดุจอาชาที่กินเข้าไปแล้วควบอยู่ตลอดเวลา
ควบตลอดสามารถควบได้ตลอดใช่
นะครับเรื่องของไซส์เรื่องของขนาดเรื่องของน้ำเชื้ออสุจิแล้วเนี่ยเราสามารถควบคุม control การมีเซ็กซ์ได้ได้อย่างราบรื่นด้วยแล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการมัดใจคุณภรรยาของเราได้อย่างยอดเยี่ยมจริง
ใช่ ถูกต้องนะผู้ผู้ชายที่แบบว่าไม่ใช่แบบว่ายาวจนเกินไปนานเกินไปนะแต่ว่าทุกอย่างกำลังดีแล้วแบบมันมันแบบ
ๆอ่า
พร้อมกันอะเออมันเป็นอะไรที่แบบว่าสุดยอดเลยนะ
อ่า เฮ้ยแต่บางทีเรื่องเซ็กนะบางทีอยากจะมีแบบว่าเป็นหน้าที่อ่ะผู้ชายบางคนมีเป็นมีเป็นหน้าที่นะเว้ยจริงๆขวัญเฮ้ยเข้าเข้าไปจิ๊บจิ๊บจิ๊บให้มันจบจบไปเพราะว่าไม่ได้มีอารมณ์อะไรในเชิงลึกแต่ว่าตัวนี้นะครับ
ไม่ได้นะหน้าที่ก็ไม่ได้นะพี่ โอ๊ย
Climax ทานเข้าไปแล้วเนี่ยจะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามองภรรยาของเราอีกมุมหนึ่งแล้ว
อ่า
เฮ้ยสวยอ่ะเฮ้ยเอออยากอยากอยากเร้าโลมอยากจะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่พอหันมาปึ๊บปุ๊บยกปากผับจบไม่ใช่มันอย่างนั้นมันไม่ได้เฮ้ยมันต้องมีการเร้าโลมนิดนึงเดถูกป่ะ
เซ็กซี่อะ อยากจับใช่อ่า ใช่ใช่ผู้หญิงชอบเล้าลมนะอ่านิดนึงหอมมั่งอะไรบ้างอะไรอย่างงี้
อ่า อ่า อร่อยป่ะอร่อยป่ะตอน
อร่อยอร่อยพี่แซ่บเวอร์อะ
เออก็ต้องบอกว่าเรื่องเซ็กเป็นเรื่องที่ต้องหันหน้าเข้าเข้าหาแล้วคุยกันและปัจจุบันนี้สัง่เกตได้ว่าคุณผู้หญิงเป็นคนซื้อนะครับผลิตภัณฑ์ประเภทนี้ให้คุณสามีกิน
เข้าหากันใช จริงค่ะ จริงค่ะและเชื่อไหมว่าเมื่อวานเนี่ยมีเอ่อผู้ชมทางบ้านโทรเข้ามาหาขวัญข้าวนะแล้วเป็นผู้หญิงเขาโทรมาเล่าให้ฟังว่าเนี่ยสามีพี่เขาเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็คือเรื่องของเรื่องเนี่ยเอ่อเหมือนกับว่าไม่แข็งไม่ตื่นสักทีหมดความรู้สึกนอนสะกิดเท่าไหร่ก็ไม่ยอมตื่นไม่ยอมอะไรและคือตอนเช้ามาหวังว่าจะได้ทำการบ้านเปล่าจ้ะโดบไข่เข้าไปสามลูกแล้วก็ยังไม่ตื่นเลย
อ่า อ่า ครับ อืม อื
เออ
ม
ซึ่งสงสารคุณผู้หญิงมากแล้วคุณผู้หญิงก็รู้สึกบอกว่าน้องคะถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นานๆเนี่ยพี่จะไม่ใช่แบบผู้ชายแล้วนะเออ
โอ้ยเออไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะ
รีบบอกพี่เขาเลยว่าจริงๆแล้วนะครับปัญหาตรงนี้มันเป็นปัญหาเล็กๆสำหรับไคลแม็กของเรานั่นเองเพราะไคลแม็กของเราหนึ่งเม็ดเนี่ยเราสามารถแก้ปัญหาตรงตรงที่ขวัญบอกแล้วก็ตรงจุดด้วย
ถูก ใช่ ใช่
ฉะนั้นคุณผู้ชายบางคนนะครับอาจที่กำลังชมรายการอยู่แล้วก็มีปัญหาแล้วไม่กล้าพูดไงไม่กล้าคุยไม่กล้าที่จะบอกเพื่อนฝูงอายไม่ต้องอายครับท่านผู้ชมครับเพราะขณะนี้นะครับเราขึ้นเบอร์
ค่ะ
call center ด้านล่างเรียบร้อยแล้วนะครับคุณโทรศัพท์เข้ามานะครับมาปรึกษานะครับผ่านเจ้าที่ call center ของเราได้
ใช่
คุณสงสัยเรื่องใดคุณถามได้เพราะมันไม่อายแล้วไงขวัญเพราะว่ายก่โทรศัพท์คุยกันเออบอกได้เลยว่าเออของพี่เนี่ยมันแค่นิ้วครึ่งเองอะน้องอ่ะบอกได้เลยไม่เป็นไรเพราะว่าตรงนี้เองเนี่ยเราจะมีเจ้าหน้าที่คอยบอกข้อมูลให้เราเลยว่าในเชิงลึกว่าเป็นยังไงบ้าง
ใช ไม่เห็นหน้ากันอืม บอกดีกว่า จริงนะบอกดีกว่าบอกจะได้รู้เราจะได้แก้ไขปัญหากันได้ไง
อืม ครับ
ว่าต้องทำยังไงอะไรอย่าง
อ่ะ
แหมของแบบนี้มันก็ยืดขยายให้มันยาวกันได้เออ
อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วขวัญจัดโปรโมชั่นหน่อยเลยละกันวันนี้
แหม ด้วยว่าคุณผู้ชมโทรมาเยอะมากวันนี้จัดโปรโมชั่นเลยเอาสามสิบสายแรกนะคะนับจากนาทีนี้เป็นต้นไปนะคะจากราคากล่องละ
อ่ะ
สามพันเก้าร้อย บาทตอนนี้เพียง สองพันห้าร้อย บาทเท่านั้นและนอกจากนี้นะคะฟรีค่าจัดส่งทั่วประเทศเลยค่ะ
แน่นอนครับ เพราะว่า หนึ่ง กล่องนะครับเรารับประทานได้ถึง หนึ่ง เดือนด้วยกันท่านผู้ชมครับ ราคา สองพันห้าร้อย บาท เป็นราคาที่ไม่สูง แล้วเป็นราคาที่เราสามารถรับประทานได้ในชุกชุกชนชั้นเลยด้วยนะครับปัญหาสุขภาพเป็นปัญหาที่เราเลี่ยงไม่ได้
ถูกต้อง
และวันนี้นะครับเราเปิดประตูนะครับที่จะให้ท่านผู้ชมสามารถเข้ามารับบริการนะครับจากของเราในราคาที่ถูกแบบนี้แล้ว
ถูกต้อง
ฟังเสร็จแล้วต้องยกโทรศัพท์ แล้วก็โทรเข้ามาสอบถามข้อมูลด้านล่างตรงนี้ได้เลยครับ และมาถึงท้ายของรายการขวัญครับ เวลาเราหมดลงอีกแล้วท่านผู้ชมครับ
ค่ะเวลาแบบนี้นะคะมักจะมีน้อยจริงๆนะคะแต่ก่อนจะจากกันไปในวันนี้นะคะบอกกันไว้นิดนึงนะฝากกันไว้อีกนิดว่าอย่าปล่อยให้น้องชายของคุณเนี่ยตื่นทีหลังนะคะทุกครั้งที่ตื่นนะคะต้องมีน้องชายนำหน้ามาก่อนค่ะ
ครับสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนและทีมงานลาไปก่อนครับ เราพบกันใหม่ในคราวหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ